Welcome to the Foreign Language Department, where we connect cultures through English, Chinese, and Japanese. We focus on building strong communication skills for global opportunities. Let's meet our dedicated team of teachers.
มาทำความรู้จักกับทีมบุคลากรผู้ทุ่มเทของเรากันเถอะ นายจุลพงษ์ทองใบ ตำแหน่งครู วิทยาฐานครูชำนาญการ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สอนรายวิชา ภาษาอังกฤษ ระดับชั้นม .4 นางสาวดรุณีแสนโสม ตำแหน่งครู วิทยาฐานครูชำนาญการ รองหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นม .3 และเสริมทักษะการฟังพูด ระดับชั้นม .3 นางจุฬาพัฒน์วงศาบุตร ตำแหน่งครูวิทยาฐานครูชำนาญการพิเศษ สอนรายวิชา โครงงานภาษาอังกฤษ ระดับชั้นม .5 นายตะวันบุตรดาแพน ตำแหน่งครูวิทยาฐานครูชำนาญการพิเศษ สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นม .6 นาย Yongyuth จันทิมา ตำแหน่งครูวิทยาฐานครูชำนาญการ สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นม .5 นางสาวพิชยาออนผลดี ตำแหน่งครูวิทยาฐานครูชำนาญการ สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นม .4 และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารระดับชั้นม .4 นางสาวสุจิตราขันแก้ว ตำแหน่งครูสอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นม .1 และ Smart Phonics ระดับชั้นม .1 นางสาวจริญญารวมพร ตำแหน่งครูวิทยาฐานครูชำนาญการ สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นม .1 และเสริมทักษะการฟังพูด ระดับชั้นม .2 นางสาวสุปริยาสุทธิสุวรรณ ตำแหน่งครูสอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นม .2 และเสริมทักษะการฟังพูด ระดับชั้นม .2 นางสาวถาปณีงามเถื่อน ตำแหน่งครูสอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นม .3 และเสริมทักษะการฟังพูด ระดับชั้นม .3 นางสาวคณิษฐาโกนัน ตำแหน่งครูสอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นม .2 และการอ่านเชิงวิเคราะห์ ระดับชั้นม .6 นางสาววิจิตราชัยโอชา ตำแหน่งครูผู้ช่วยสอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นม .3 เสริมทักษะการฟังพูด ระดับชั้นม .3 ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารระดับชั้นม .4 และภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยวระดับชั้นม .4 Mr. Mario Spini, he teaches English for Math 5 and 6. Miss Lessel Antalon Victor, she teaches English for Math 1 and 2. Mr. Romeo Navarro, he teaches English for Math 3 and 4.
นายชวิตศรีหนาม ตำแหน่งครูผู้ช่วย สอนรายวิชา หลักภาษาจีน ภาษาจีนฟังพูด ไวยากรณ์จีน ระดับชั้นม.5 หลักภาษาจีน ภาษาจีนฟังพูด ไวยากรณ์จีน ระดับชั้นม.6 และการศึกษาค้นคว้าอิสระระดับชั้นม.2 นางสาวณัฐิราหมูทอง ตำแหน่งครูอัตราจ้าง สอนรายวิชา ภาษาจีน เบื้องต้นระดับชั้นม.2 หลักภาษาจีน ภาษาจีนฟังพูดสัทอักษรจีน ระดับชั้นม.4 และการศึกษาค้นคว้าอิสระระดับชั้นม.5 นางสาวอรดีสองแสง ตำแหน่งครูอัตราจ้าง สอนรายวิชา ภาษาจีน เบื้องต้นระดับชั้นม.1 และการศึกษาค้นคว้าอิสระระดับชั้นม.2 นางสาวพุทธรักษา ตะเคียน ตำแหน่งครู สอนรายวิชา หลักภาษาญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่นเพื่อการสื่อสารคันจิศึกษา ระดับชั้นม.4 ม.5 และม.6 นางสาวจุฑามาศชัยเลิศ ตำแหน่งครูอัตราจ้าง สอนรายวิชา ภาษาญี่ปุ่น ระดับชั้นม.1 และม.2 การศึกษาค้นคว้าอิสระระดับชั้นม.5 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ มุ่งเน้นให้ครูจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning เพื่อเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีครูชาวต่างชาติสอนร่วมกับครูทุกคน ส่งผลให้นักเรียนได้มีโอกาสเรียนรู้ภาษาอังกฤษมากขึ้น มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน พร้อมทั้งปรับเพื่อพัฒนาให้เหมาะสมกับบริบทนักเรียนที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละปีการศึกษาด้วย ในด้านการจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ได้ดำเนินการตามแนวทางการสอนภาษาเพื่อการสื่อสาร โดยมุ่งเน้นการพัฒนาสมรรถนะทางภาษาของผู้เรียนผ่านการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการใช้ภาษาในบริบทจริง ผลงานและรางวัลที่ได้รับในรอบปีงบประมาณที่ผ่านมา รางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขัน Impromptu Speech ระดับชั้นม.ปลาย รางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขัน Impromptu Speech ระดับชั้นม.ต้น รางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขัน Storytelling ม.ปลาย รางวัลเหรียญทองการแข่งขันสเก็ตระดับชั้นม.ต้น และม.ปลาย รางวัลเหรียญทองการแข่งขัน Crossword ระดับชั้นม.ต้น รางวัลเหรียญทองการแข่งขัน Crossword ระดับชั้นม.ปลาย รางวัลเหรียญทองการแข่งขัน Pictorial Writing ระดับชั้นม.ปลาย รางวัลเหรียญทองการแข่งขันพูดเพื่ออาชีพภาษาญี่ปุ่น ระดับชั้นม.ปลาย รางวัลเหรียญทองการแข่งขันละครสั้นภาษาญี่ปุ่น ระดับชั้นม.ปลาย รางวัลเหรียญทองการแข่งขันพูดภาษาจีน ระดับชั้นม.ปลาย นอกจากนี้ยังได้นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการในงานสัปดาห์หนังสืออุบลราชธานีครั้งที่ 13 ด้วย ได้รับรางวัลเหรียญเงินการแข่งขัน Crossword ระดับชั้นม.ปลาย รางวัลเหรียญทองการแข่งขันตอบปัญหาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นม.ต้น และรางวัลเหรียญเงินระดับชั้นม.ปลาย และล่าสุดได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดหนังสั้นภาษาญี่ปุ่นซอฟต์พาวเวอร์สำหรับโรงเรียนในสังกัดเครือข่ายภาษาญี่ปุ่นโรงเรียนเบญจมมหาราช อุบลราชธานี และได้เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันระดับประเทศ บุคลากรในกลุ่มสาระได้นำความรู้จากการเข้าร่วมอบรมในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีมาช่วยสร้างสื่อการสอนเกม และแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ที่นักเรียนสามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา อีกทั้งยังนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการพัฒนาทักษะภาษาจีนในชีวิตประจำวัน และเตรียมความพร้อมสอบวัดระดับภาษาจีน HSK ณ ศูนย์ HCEC โรงเรียนเดชอุดม นอกจากนี้ยังได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับนักเรียนอีกด้วย ได้แก่กิจกรรม The International Day ที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมอังกฤษ จีน และญี่ปุ่น นักเรียนได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งการฝึกสนทนากับเจ้าของภาษา การชมการแสดงทางวัฒนธรรม และการลงมือทำกิจกรรมศิลปะประจำชาติ ซึ่งช่วยกระตุ้นความสนใจและสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ กิจกรรม Cool Trip on the Beach ที่จังหวัดจันทบุรี เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้นักเรียนได้เกิดการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของนักเรียนควบคู่ไปกับการเรียนรู้วัฒนธรรมและธรรมชาติท้องถิ่น นักเรียนได้ฝึกฝนการใช้ภาษาอังกฤษในสถานการณ์จริงผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย นอกจากนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ยังได้จัดกิจกรรมปรับพื้นฐานภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.1 และม.4 เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน โดยแบ่งเป็นกิจกรรมหลัก 3 ส่วนได้แก่การประเมินทักษะเบื้องต้น การเรียนรู้แบบเข้ม และกิจกรรมเสริมทักษะ นักเรียนมีพัฒนาการด้านภาษาอังกฤษที่ดีขึ้น โดยเฉพาะในด้านความกล้าแสดงออกและการใช้ภาษาในชีวิตประจำวัน ทั้งยังช่วยลดช่องว่างทางความรู้ระหว่างนักเรียนที่มีพื้นฐานแตกต่างกัน ทำให้การเรียนการสอนในภาคเรียนปกติมีประสิทธิภาพมากขึ้น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านมา ณ โอกาสนี้ขอบคุณครับ